สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน กลับมาพบกันกับนิ้งอีกแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะ มื้อนี้ค่ะนิ้งได้ตำบักหุ่งกับปิ้งตับสู่พี่สู่น้องกินเด้อ <laughs> ปิ้งตับไก่ เป็นตาแซ่บบ่ ใหญ่ๆ เนี่ย มาเด้อ มากินข้าวนำกัน แล้วก็ข้าวเหนียวพระเอกของเฮามา ลงไม้ลงมือกินกันเลยค่ะพี่น้อง ก่อนมันสิฮ้อน นั่งกินอยู่ข้างนอกค่ะ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงเช้า 10 โมงนิดๆ เริ่มฮ้อนแล้วค่ะ มา บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าเด้อ กินเลย หลังคามันเป็นผ้า มันบ่ได้เป็นหลังคาแบบหลังคานะ มันเป็นผ้าใบซื่อๆ เว้าจั่งซี้เนาะ เป็นภาษาไทยเนาะ บ่รู้ว่าเอิ้นถูกบ่ สีเหลืองๆ นะคะ มันก็เลยฮ้อน ถ้ามันเป็นหลังคาก็สิร่มอยู่ แต่ว่ามันเฮ็ดหลังคาบ่ได้ หนึ่งคือมันเป็นบ้านเช่า แล้วก็สองมันเป็นทาวน์เฮาส์ มันติดกับบ้านคนอื่นนำจั่งซี้นะ เฮาสิเฮ็ดแบบว่าเป็นหลังคาขึ้นก็สิลำบาก ครับ ก็ได้เฮ็ดได้แค่หลังคาผ้าใบล่ะ ติดพอบ่ให้มันฮ้อนแฮง ครับ ฮ้อนก็อดเอาดอกเพื่อพี่น้อง นั่งกินอยู่ข้างนอกมันก็สบายตาสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ คนกินก็รู้สึกดี คนเบิ่งก็สบายตา อารมณ์แบบนั่งกินอยู่บ้านนอกจั่งซี้นะ อุ๊ย แมงวัน แต่ว่าก็สิมีแมงวันเพื่อนยากแหน่ แมงวันกับตำบักหุ่งก็เป็นของคู่กัน <laughs> ปิ้งตับไก่นี่ปิ้งเอง ปิ้งในเรือนเหรอค่ะ บ่ได้ปิ้งอยู่เตานี่ เพราะว่ามัน มื้อเช้าไปตลาดมา ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดแนวกินให้มันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปทำธุระต่อ <laughs> แมงวันก็อยากกินปลาแดกนำเด้ ปิ้งตับไก่กับตำบักหุ่ง แซ่บคัก เหลือไว้ให้โอจินนำไม้หนึ่ง แล้วก็โอป้าสองไม้ แมงวัน เคยเป็นบ่ เบิ่งยูทูบอยู่ เขาเจ้ากินข้าวนะ อยู่บ้านเฮา เบิ่งไปแมงวันมันหลายนะ เผลอไล่ซอยเขาเจ้า <laughs> แซ่บ ปิ้งตับไก่กับตำบักหุ่งเนี่ย ของคู่กันอีหลี มื้อวานหลังจากที่เฮ็ดผัดกะเพราให้พี่น้องเบิ่งแล้ว เข้าไปกินต่อในเรือน ร้อนคักวาน ประมาณ 35 องศา ช่วงบ่ายอะ มื้อวานเนี่ย ร้อนคัก ว่าสิเบิดร้อนแล้วล่ะค่ะ เดือนหน้าก็น่าสิเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้ว คันบ่ติดว่าร้อนเนี่ย สิดีเลยนั่งกินอยู่นอกบ้านนี่เนาะ แซ่บแฮง แมงวันมาประมาณ 5 ล้านตนค่ะตอนนี้ ได้กลิ่นปลาแดก <laughs> บินส่วนซานส่วนซานอยู่ โอ้ย น่ายค่ะ หน้าหนาวแมงวันมันก็บ่มีหรอกค่ะ ครับ ครับ ข้าวหยด ข้าวเหนียวตับ จ้ำน้ำตำบักหุ่ง แซ่บ กินหลายก็สิอยากนอนอีกแล้ว ออกไปเฮ็ดธุระ <laughs> ฤทธิ์ข้าวเหนียว อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เดี๋ยวสิใส่ตู้เย็นเอาไว้ เดี๋ยวกลับมาจากธุระก็สิกินต่อรอบเป็นแบบว่าข้าวตอนเที่ยงซี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงทุกคน ดูแลสุขภาพ แล้วก็พ้อกันกับหนิงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ